ได้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ จะคิดให้เกิดปราโมทย์ปีติปัสสัทธิความสุขสมาธิคิดให้เกิดยถาภูตญาณทัศนะปัญญาที่รู้เห็นตามความเป็นจริงก็คิดไม่ได้หรอก เพราะเขาไม่สามารถคิดให้เป็นไปตลอดแนวตลอดสายเป็นแถวเป็นแนวได้ไม่มีปัฏฐมนสิการของผม คิดทีไรก็วกวนสับสน เพราะวนสับสนอยู่เนี่ยวุ่นวายอยู่เนี่ยติดพันเรื่อง ถ้ามีใครว่าเรื่องทำอยู่ก็ไปนั่ง นอน เขาว่าเราทำไม ทำไมเขาถึงว่าไม่น่าจะว่าเลยเขาเห็นเราเป็นอะไรหรือไป อันนี้เขาเรียกไม่มีโยนิโสนะ ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ โยนิโสมนสิการ
ส่งอะไร น้ำจากราชบุรีมีอะไรซื้อ
ต้องฝึกหัดขัดเกลาใหม่
อยู่ฝั่งมา อยู่ราชบุรี
ครับ แยกก็ได้มั้งครับ <laughs> เอาครับเดี๋ยวไป
อืม อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
ธุดงค์ก็ต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อืมก็อย่างนั้นพี่ไม่ได้ธุดงค์ก็แยกก็ได้
โอเค
ไม่
ครับ อ๋อแต่มันก็เป็นประสบการณ์เนาะ
แต่เนี่ยเราก็ เออเราไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องกล่าวแต่เราทำได้
อ๋อครับทำด้วยใจครับ
อ๋อไม่ นัดแต่แค่นี้ก่อนนะพี่ไม่สะดวกแป๊บนึง ตักของอยู่
สวัสดีครับ นี่ไม่ปีนี้ไม่มาถือศีล
คุณไม่ทานข้าวเหรอคุณ
อ๋อเป่าครับทานครับ ถ่ายรูปก่อน ครับ
ให้เป็นสิ่งที่ถวายพุทธบูชา